ก่อนออกเดินทางทุกครั้ง อย่าลืมเพิ่มความอุ่นใจให้ทริปของคุณ ด้วยประกันอุบัติเหตุการเดินทางจาก MITTARE ประกันภัย คุ้มครองอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ คุ้มครองการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง รวมถึงค่ารักษาพยาบาลทุกครั้งที่เกิดเหตุ จะเที่ยว จะทำงาน หรือเยี่ยมครอบครัว เดินทางสบายใจได้ทุกที่ สนใจติดต่อ ศูนย์ MITTARE ประกันภัยออนไลน์ นัทสุริยา ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เจ็ด ยินดีให้คำปรึกษาครับ อย่าลืมกดติดตามรายการของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ตลอดจนการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำงานต่อไปด้วยครับ เงื่อนไขความคุ้มครองเป็นไปตามกรมธรรม์ประกันภัย ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง